สวัสดีนะคะ ขอแนะนำชื่อตัวอีกครั้งนะคะ รู้สึกเมื่อกี้จะบอกชื่อผิดนะคะ อาจารย์ชื่อสุดสงวนนะคะ สุดสงวนแปลว่าอะไรอ่ะ รู้ไหมสุดสงวนเป็นคำไทยแท้ๆเลยค่ะ สุดสงวนแปลว่าอะไรคะ แปลว่าสุดที่รัก นะคะ สุดสงวนนามสกุลสุธีสอนนะคะ ก็ทุกคนก็รู้จักในนามของอาจารย์ตุ้ม โปรดอ่านชื่อข้างหลังนะคะ อ่านออกไหมเนี่ย เห็นไหม เขียนว่านักวิชาการคนเสื้อแดงค่ะ นะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ทางศปปนะคะ ได้เชิญอาจารย์ตุ้มมาบนเวทีนะคะ ขับรถมานะคะ แล้วก็ ไม่ได้แวะตรงไหนนะคะ มาเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าสระแก้วนี่เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ตอนเข้ามาในเขตสระแก้วนะคะ มันจะมีโปสเตอร์ใหญ่ๆ ไม่รู้ใครทำนะ ที่บอกว่าไม่ยอมรับอำนาจศาลเลยนะคะ แล้วเป็นงงเลย คงไม่ใช่พวกเสื้อแดงใช่ไหมที่เขียน เสื้อแดงเขียนแล้วแบบโปสเตอร์อันใหญ่เลยค่ะ ใหญ่มาก เสื้อแดงไปทำไว้เปล่าคะ ฮะ ใช่เหรอ จริงเหรอ ไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกนะ คะ เกี่ยวกับเรื่องไม่รู้นะ น่าจะเป็นเขาพระวิหารหรือเปล่าไม่รู้นะ คะ คงไม่ใช่พวกเราเจนตุ้มคิดว่านะคะ พี่น้องต้องทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะสระแก้วเราเนี่ยนะคะ ต้องรู้เรื่องที่แท้จริง อะไรก็ตามที่มันเกิดมา50กว่าปีมาแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่ คนไทยในสมัยนั้นนะคะ อาจจะมีความรู้น้อยกว่านะคะ คนต่างชาติหรือเปล่า เราถึงได้มาตกระกำลำบากหรือว่าต้องยอมรับภาระบางอย่างในตอนนี้นะคะ ซึ่งอาจารย์ตุ้มบอกแล้วนะคะ คนเสื้อแดงเราเนี่ย เราจะยึดถือความถูกต้องเสมอ อะไรก็ตามที่มันเป็นกฎกติกานะคะ ที่เราได้ไปยอมรับไปแล้วเนี่ย เงื่อนไขต่างๆนะคะ เรายอมรับเองตั้งแต่ต้น แล้วเขามีเวลาให้ว่าถ้าไม่ยอมรับให้มาปฏิเสธซะนะคะ มาพูดซะว่าไม่เอาไม่ยอมรับ เราก็ทิ้งมาเรื่อยๆเลยจนมันหมดเวลานะคะ เพราะนั้นมันเป็นเงื่อนไขที่เราจะต้องทำตามคนเสื้อแดงไม่เคยที่จะทำอะไรละเมิดนะคะ ต่อกติกา โดยเฉพาะเป็นกติกาที่เขายอมรับทั่วทั้งโลกนะคะ เพราะนั้น พี่น้องต้องคอยจับตาดูให้ดีนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เพราะเรารู้ดีนะคะ มีพรรคหนึ่ง ที่ใบก้อนยังเอาไม่อยู่นะคะ ออกมาบอกตลอดนะคะ ว่าจะต้องจัดการเรื่องที่ไม่ต้องไปจัดการนะคะ แล้วก็ไปเป็นศัตรูเข้าไปทั่วเลยนะ ตอนนี้รัฐบาลของเรานะคะ ก็ได้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีไมตรีจิตที่ดีนะคะ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ของเรายอดเยี่ยมมากค่ะ ทางกัมพูชาเขาก็รักพี่น้องคนไทยอยู่แล้วนะคะ เขาก็เลย ยิ่งรักเข้าไปใหญ่เลยนะคะ สมกับชื่อท่านนายก ก็ต้องดูนะคะแล้วก็อาจารย์เองเนี่ยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ทางรัฐบาลนะคะจะต้องนำนักวิชาการที่เขาทำวิจัยเรื่องนี้นะคะออกมาพูด ทางช่อง 11 เยอะๆนะคะหรือจะทำเป็นคลิปนะคะให้พี่น้องได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเกี่ยวกับเขาพระวิหารนะคะ จำเป็นมากๆเพราะอะไรก็ตามที่เรารู้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเรารู้ไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมด เรารู้แต่เพียงบางอย่างที่ในรัฐบาลในขณะที่ไม่ต้องการประชาธิปไตยนะคะได้บอกเรานะคะได้ทำให้เราหลงเชื่อมันเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ความจริง พี่น้องเป็นคนพื้นที่พี่น้องคงจะรู้ดีนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยนะคะอาจารย์ตุ้มขอกลับมาเรื่องของกรุงเทพมหานครบ้างนะคะตอนนี้นะคะทั้งคุณรามสูรนะคะก็ได้พูดไปแล้วนะคะเมฆขลาก็ได้พูดไปแล้วนะคะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง จับตาดูนะคะแล้วก็พยายามที่จะสนับสนุนคุณพลตำรวจเอกดร.พงศพัฒน์นะคะ ซึ่งตัวอาจารย์ตุ้มเองนะคะบอกว่าท่านเป็นคนที่มีความเหมาะสมอย่างยิ่งเพราะเป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะคะและเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเพราะท่านจบมา เหมือนท่านนายกทักษิณเราเลยค่ะนะคะคุณพงศพัฒน์เป็น copycat เลยนะคะ เรียนโรงเรียนนายร้อยนะคะแล้วก็นะคะไปเรียนต่อที่แซมฮิวสตันนะคะเช่นเดียวกับท่านนายกทักษิณเรียนวิชาเดียวกันกับท่านนายกนะคะมีความเก่งนะคะอาจจะน้อยกว่าท่านนายกนิดนึงนะคะท่านนายกทักษิณนะคะแต่คุณพงศพัฒน์เป็นคนที่เก่งมากนะคะมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนจะเห็นได้ว่านะคะไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนก็ตามคุณพงศพัฒน์ได้นำเสนอเรื่องของการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะคะซึ่งไม่ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนไปไม่รู้จะกี่คนนะคะกี่รัฐบาลแล้วกี่ยุคกี่สมัยนะคะฝากบ้านไว้กับตำรวจก็ยังใช้ตลอดมาแปลว่าเขาคิดอะไรเนี่ยเขาคิดในสิ่งที่เขาเห็นแล้วมันน่าจะทำได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นคนที่พูดจริงทำได้นะคะไม่ใช่คนที่ดีแต่พูดนะคะเพราะนั้นพี่น้องตอนนี้ก็อาจารย์ตุ้มเนี่ยนะคะบอกแล้วว่าจริงๆแล้วจากคุณสมบัติทั้งหลายของคุณพงศพัฒน์นะคะกับหม่อมเอ๋อเนี่ยนะคะ เราชัดเจนว่าถ้าไปตาชั่งเนี่ยตาชั่งมันจะเอ็นไปข้างหนึ่งแน่นอนคือสูงขึ้นข้างหนึ่งนะคะคือข้างของคุณพงศพัฒน์แน่นอนว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนนะคะ แต่อาจารย์ตุ้มกลัวอย่างเดียวค่ะคือเก่งไม่กลัวค่ะกลัวโกงค่ะนะคะกลัวโกงมากๆเลยนะคะเพราะว่ากลัวไอ้คะแนนจัดตั้งค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะบอกว่าให้ไปเลือกตั้งเนี่ยนะคะแบบไปนับคะแนนกันที่นะคะจุดที่ใส่กล่องไปแล้วในเลือกได้เลยนับเลยนะคะแต่เราก็กลัวค่ะเพราะนั้นก็อยากจะเตือนนะคะสำหรับกลุ่มนปชนะคะที่รับผิดชอบว่าจะจับโกงเนี่ยนะคะขอให้ เอาประสบการณ์เดิมๆนะคะที่ว่าตอนที่เราเลือกตั้งใหญ่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่พี่น้องพยายามโทรหาศูนย์ที่ว่านะคะจับโกงเลยนะแต่ปรากฏว่าศูนย์นั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปนะคะอันนี้เราต้องเป็นบทเรียนบอกแล้วนะคะคนเสื้อแดงเรามีบทเรียนมากมายบทเรียนต่างๆเหล่านั้นนะคะที่มันไปในทางลบเนี่ยเราต้องแก้ไขค่ะนะคะเช่นเดียวกับการที่มีกระบวนการของเราวันนี้นะคะการรวมตัวของพี่น้องเสื้อแดงในวันนี้นะคะ ที่เรามานั่งทานโต๊ะจีนกันเนี่ยนะคะเราไม่ใช่มาเฉพาะอยากจะทานอาหารจีนไม่ใช่ใช่ไหมใช่ป่ะคะอยากทานอาหารอย่างเดียวป่ะเนี่ยมาเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหมคะอยากฟังอยากได้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่ไปทิศทางเดียวกันว่าขณะนี้กระบวนการคนเสื้อแดงนี่ต่อสู้กันไปถึงไหนแล้วนะคะกระบวนการคนเสื้อแดงต่อสู้เพื่ออะไรนะคะอาจารย์ตุ้มต้องชื่นชมนะคะสปป.นี่สุดยอดมากเป็นกระบวนการของประชาชนอย่างแท้จริงนะคะเราไม่มีแกนนำเป็นตัวตั้งตัวตีนะคะเรามีคนที่เสียสละนะคะต้องขอบคุณนะคะทั้งพี่ดานะคะทั้งป้าเยานะคะทั้งป้าดวงนะคะและอีกหลายคนที่อาจารย์ตุ้มขอโทษค่ะเป็นคนที่จำชื่อไม่ค่อยได้นะคะดูทีวีคงรู้นะคะพูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยนะคะเรื่องชื่อคนนะคะแต่ต้องขอบคุณนะคะพี่น้องทุกคนนะคะที่ขึ้นมาบนเวทีเมื่อกี้ด้วยนะคะว่า ทำให้กระบวนการของประชาชนเนี่ยสามารถจะเดินได้นะคะพี่น้องต้องเข้าใจนะคะแม้ว่าเราจะชนะเลือกตั้งแต่การชนะเลือกตั้งของเรานั้นนะคะมันชนะแบบบอกไม่ถูกค่ะคือเหมือนนะคะเหมือนดูดีนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอำนาจที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่รัฐบาลหรือไม่คนเสื้อแดงเราเข้าใจดีทำไมคนเสื้อแดงเราถึงอดทนมาตลอดมีอะไรก็อดทนใจเย็นอดทนใจเย็นรอนะคะเพราะเราเข้าใจดีไงคะว่าอำนาจนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะคะใครเป็นคนมีอำนาจกันแน่นะคะเราต้องย้อนกลับไปดูที่รัฐธรรมนูญปี 50 ค่ะรัฐธรรมนูญปี 50 ได้บอกไว้ชัดเจนเลยว่าการที่จะมีประชาธิปไตยจริงๆแล้วนะคะอำนาจเป็นของประชาชนนะแต่ปรากฏว่านะคะพูดไว้แค่นั้นนะคะเพราะวิธีการต่างๆในการจะดำเนินการเรื่องอำนาจต่างๆเหล่านี้นะคะปรากฏว่าถูกล็อกไว้ด้วยมาตราต่างๆในรัฐธรรมนูญหมดเลยนะคะโดยเขาได้มีการจัดตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาองค์กรอิสระเหล่านี้นะคะไม่ได้มาจากประชาชนองค์กรอิสระเหล่านี้มีอำนาจเหนือประชาชนองค์กรอิสระเหล่านี้นะคะมีอำนาจเหนือรัฐสภาอย่างที่เราเห็นนะคะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเห็นไหมคะว่าทำอะไรไปบ้างเพราะหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่ทำไม รัฐบาลของเราไม่กล้าตัดสินใจในบางเรื่องถึงแม้กฎหมายจะบอกทำเลยทำได้นะคะแต่นะคะอย่าลืมว่าเรามีองค์กรอิสระที่ชื่อว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะเขาสามารถจะวินิจฉัยอะไรก็ได้อาจารย์ตุ้มถึงบอกว่าการใช้ดุลพินิจต่างๆเนี่ยนะคะถ้ามันไม่อาศัยหลักการตามกฎหมายหรือว่าวิชาการแล้วเนี่ยนะคะมันจะกลายเป็นการใช้อำเภอใจ นะคะการใช้อำเภอใจเนี่ยนะคะก็สามารถทำให้รัฐบาลของเรานะคะ ต้องตกไปอยู่ในบ่วงนะคะของความทุกข์ระทมอย่างเก่าหรือเปล่าเช่นการยุบพรรคนะคะ เพราะนั้นนะคะตราบใดที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะปี 50 ยังอยู่แบบนี้เนี่ย อำนาจของรัฐบาลที่เราคิดว่าคนที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศนะคะต้องมีอำนาจในการบริหารประเทศจริงๆเนี่ยนะคะปรากฏว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เราถึงจำเป็นต้องรอคอยนะคะแต่การรอคอยเหล่านี้นะคะพี่น้องต้องเข้าใจว่าประชาธิปไตยคืออะไรซะก่อนนะคะประชาธิปไตยคืออำนาจทั้งหลายนะคะจะต้องมองมาที่ประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง เพราะอำนาจมาจากประชาชนประชาชนได้มอบอำนาจของตัวเองนะคะให้คนกลุ่มหนึ่งที่ประชาชนมองแล้วว่ากลุ่มนี้สามารถจะทำงานโดยนึกถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้งได้เราถึงมอบอำนาจของเราให้กับเขาไปบริหารจัดการนะคะเพราะว่าถ้าเราจะทำงานทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะคนเราเยอะใช่ไหมคะเดี๋ยวเราทำอะไรก็คงมั่วกันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมอบอำนาจของเรานะคะให้กับคนกลุ่มหนึ่งคือพรรคการเมืองนั่นเองนะคะให้เขาไปบริหารจัดการในสิ่งที่นะคะเขาจะต้องมองว่าประชาชนเป็นหลักประชาชนเป็นศูนย์กลางนะคะเขาพยายามทำของเขาแต่อย่างที่ว่าค่ะ มันเกิดการล็อกสเปคนะคะคือรัฐธรรมนูญเนี่ยมันล็อกไว้นะคะมันจะมีมาตรานั้นมาตรานี้ที่พยายามทำให้ประชาชนไม่มีประชาธิปไตยที่แท้จริง และบางครั้งพี่น้องอาจจะรู้สึกเอ๊ะ เสียใจบางครั้งรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลเป็นแบบนี้ทำไมรัฐบาลไม่กล้านะคะในความกล้านะคะจริงๆแล้วจะต้องหนูบอกว่ากระบวนการประชาชนเนี่ยต้องแสดงความกล้าหาญต่างๆออกมา รัฐบาลให้เขาอยู่ในอำนาจไปก่อนอย่างเงี้ยนะคะโดยที่เรารู้อยู่แล้วนะคะเรารู้ถึงความจริงใจของเขาว่าเขาต้องการจะช่วยพี่น้องอยู่แล้วนะคะนี่คือจิตใจของรัฐบาล แต่ต้องไม่ลืมนะคะ ว่าถ้าทำอะไรไปแล้วมันมีองค์กรอิสระพวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็น กรรมการสิทธิ์นะคะหรือว่าจะเป็น อะไรคะมีอีกเยอะแยะนะผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะต่างๆนานาเหล่านี้นะคะซึ่งเราดูที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะเวลาเขาพิจารณาอะไรหรือยกคดีอะไรขึ้นมาก็ตามมักจะเป็นคดีที่มาจัดการรัฐบาลของเราตลอด นะคะถึงแม้จะบอกว่าอ้าวเขามีคนฟ้องมานะคะแต่การมีคนฟ้องอะไรมาก็ตามถ้ามีการไปหาข้อมูลนั้นนะคะก็ไม่จำเป็นต้องรับทุกเรื่องก็ได้นะคะหรือว่าถ้าจะรับแล้วก็เรียกมาเคลียร์ซะให้มันจบๆไปเพราะรู้อยู่ว่าอะไรคือความจริงนะคะมาพูดถึงประเด็นนี้อาจารย์ตุ้มถึงอยากจะบอกพี่น้องว่านะคะถึงแม้ว่าเรายังไม่สามารถที่จะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า exercise นะคะแปลว่าบริหารจัดการอำนาจได้อย่างชัดเจน แต่มันยังดีสักกว่าที่จะให้อีกพรรคหนึ่งซึ่งสั่งฆ่าประชาชนเป็นคนมีอำนาจใช่ไหมคะพี่น้อง ใช่ไหมคะ โมแต่กินไม่ฟังเลยนะคะ <laughs> ฟังนะโอเคนะคะ เราต้องรู้นะคะสังคมไทยมีพรรคใหญ่อยู่2พรรค เวลาเลือกตั้งมันก็เป็นการแข่งขัน2พรรคนี่แหละเป็นหลักนะคะถ้าพรรคหนึ่งได้อีกพรรคหนึ่งก็ต้องไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าพรรคเพื่อไทยยังได้อยู่แน่นอนที่สุดนะคะพวกเรายังจะได้ความเป็นธรรมถึงแม้ว่าจะดูเหมือนว่ายากมากนะคะก็ยังได้นะคะถ้าเป็นอีกพรรคหนึ่งมารับรองค่ะนะคะที่บอกว่าจะนิรโทษกรรมต่างๆโอกาสเกิดคงไม่มีแน่นอนแต่ขณะนี้นะคะเราต้องรออดทนนะคะโดยที่ว่าอาจจะต้องรอช่วงเวลานี้นะคะว่าเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเลือกตั้งผู้ว่ากทมอยู่เนี่ยนะคะแต่ว่าที่เจนตุ้มได้ให้สัมภาษณ์ทางช่อง11ไปนะคะก็บอกแล้วว่า เราคนเสื้อแดงเราขอความจริงใจจริงใจยังไงคะจากรัฐบาล เราขอรู้ค่ะว่าท่านจะทำอะไรต่อไปนะคะบอกแผนให้เรารู้หน่อยนะคะไหนๆเราก็คนเสื้อแดงที่สนับสนุนท่านนะคะถึงแม้ว่าจะมี แกนนำเสื้อแดงบางคนนะคะซึ่งบอกว่าที่เขามานั่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่มาจากคนเสื้อแดงนะ เขาพูดจริงๆนะจันตุ้มได้ยินกับหู นะคะเขายังให้สัมภาษณ์บางสื่อด้วยซ้ำเขาบอกเขาไม่ได้มาเพราะคนเสื้อแดงนะคะแล้วเขาบอกเขามาจากการที่คนรักนายกทักษิณนะคะซึ่งอาจารย์ตุ้มก็งงนะ เราแน่นอนนะคะว่าคนเสื้อแดงไม่ใช่ทุกคนนะที่จะรักท่านนายกทักษิณต้องยอมรับจุดนี้ก่อนเราคนเสื้อแดงพูดตรงไปตรงมานะคะแต่พอดีที่บอกว่าเป็นคนส่วนน้อยค่ะที่ไม่รักท่านนะคะเพราะว่าพอคนเข้ามาอยู่ในเสื้อแดงแล้วเนี่ยรู้ว่าท่านนายกถูกกระทำอะไรบ้างท่านนายกในที่นี้หมายถึงท่านนายกทักษิณนะท่านถูกกระทำอะไรบ้างนะคะท่านเป็นเหยื่อนะคะท่านเป็นคนแรกที่เราให้เห็นภาพว่านะคะการตกเป็นเหยื่อของการเมืองนี่มันเป็นยังไงนะคะท่านถูกกระทำอย่างมากมายท่านไปเมืองนอกของท่านดีๆแท้ๆนะคะจะไปพูดนะคะจะไปสปีชหรือว่าจะไปให้แบบปาฐกถานะคะที่ UN นะวันนั้นน่ะแต่กลับนะคะกลับกลายเป็นว่าท่านไปปั๊บท่านโดนยึดอำนาจและท่านไม่ได้กลับมาประเทศไทยอีกเลยนะคะ อย่างนี้นะคะวันนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ยังตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะคะจัดการท่านเพียบเลยนะคะจัดการยึดทรัพย์ท่านเองเจ้าเงินท่านนะคะแล้วก็แบบท่านก็บอกว่าท่านขอเปลี่ยนได้ไหมชุดกรรมการชุดนี้แบบว่ามีความไม่เป็นกลางก็ไม่ได้นะคะเอาคนที่เกลียดมาตัดสินเราเนี่ยนะคะมันจะได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่เกิดขึ้นพี่น้องคงเข้าใจดีนะคะ ดังนั้นคนที่มาเป็นคนเสื้อแดงเมื่อเข้ามานะคะได้รู้ซึ้งนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆในช่วงปี 49 หลังจาก 19 กันยายน 49 เป็นต้นมานะคะเขาก็เริ่มเข้าใจจากที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนายกทักษิณแต่ก็เริ่มเห็นใจมีความเห็นใจแล้วก็เลยรักนายกทักษิณนะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่าขณะนี้ยังมีพี่น้องคนอื่นที่เขาต้องการความเป็นธรรมที่เขาต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงนะคะเริ่มเข้ามาเป็นคนเสื้อแดงมากขึ้นมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะพูดได้ว่านะคะคนเสื้อแดง การที่แกนนำไปบางคนนะคะไปพูดว่าที่มาเป็นรัฐบาลในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะคนเสื้อแดงนะคะขอเช็คนะคะขอเช็คคำพูดนี้นะคะว่าท่านเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าเพราะถ้าไม่มีคนเสื้อแดงในวันนั้นนะคะ19พฤษภานะที่มีการตายเกิดขึ้นนะคะจริงๆตายกันมานานแล้วนะ ถ้าไม่มีวันนั้นถ้าไม่มีเหตุการณ์รุนแรงขนาดนั้นในวันนั้นจะมีการยุบสภาไหม ใช่ไหมคะ คงจะไม่มีแน่นอนเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามค่ะถ้าเรามองแล้วมองอีกนะคะเราก็จะเห็นภาพเลยว่าการที่ได้มีการเลือกตั้งใหม่ เกิดขึ้นเพราะคนเสื้อแดงจริงๆเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องเคลียร์กับแกนนำคนที่ว่านะคะ อาจจะมีเป็นกลุ่มนะคะแต่ไม่กี่คน ที่เขายังเข้าใจผิดอยู่เขาอาจจะหลงลืมไปแล้วว่าที่เขามีมานั่งอยู่ตรงนี้นะวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะเขาได้ลืมคนเสื้อแดงไปหรือยัง แต่ถึงลืมคนเสื้อแดงกลัวไหมคะลืมแล้วเรากลัวไหม ไม่กลัวเพราะว่าเรากำลังมีขบวนการประชาชนค่ะ เรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะแต่พี่น้องต้องไม่ลืมว่านะคะปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องบางเรื่องเรื่องเดียวเท่านั้นไม่ใช่ เรามีหลายเรื่องที่เราจะต้องพยายามนะคะนำพาความเป็นธรรมกลับคืนสู่สังคมให้ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการปลดปล่อยนักโทษทางการเมืองนะคะโดยการนิรโทษกรรม หรือไม่ว่าจะเป็นการเรียกร้องว่าเมื่อไหร่ปปช.จะทำคดีปรส.ให้เสร็จสักทีหรือคดีอื่นๆอีกมากมายนะคะเช่นคดีที่นายหม่อมเอ๋อนะคะโดนเรื่องหลายเรื่องนะคะที่อยู่ที่ปปช.นี้นะคะขณะนี้ยังไม่ชี้มูลเนี่ยนะ ทำไมไม่รีบทำให้เสร็จเรียบร้อยต่างๆเหล่านี้นะคะเราจะต้องออกมาดูหรือแม้แต่พี่น้องของเราที่จังหวัดระยองค่ะนะคะที่เขารับความไม่เป็นธรรมถูกไล่ออกจากงานพี่น้องก็ต้องออกมาช่วยดูแลเพราะว่านะคะรัฐบาลพูดแล้วนะคะเขาบางครั้งไม่สามารถจะมาทำอะไรได้อย่างชัดเจน แต่เมื่อไหร่ที่มีเสียงของพี่น้องออกมา รัฐบาลเขาสามารถที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือได้เต็มที่โดยที่ว่าเขามองว่านะคะประชาชนต้องการให้ทำแบบ